ระบบ อินเวอร์เตอร์ ไฮโวลต์ ไฮบริด อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ ได้การทดได้ ทำการทดสอบมาแล้วนะครับ เป็นเวลา หกเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้มาหกเดือนแล้วนะครับ ซึ่ง ยังไม่เกิดปัญหานะครับ มีปัญหาเดียวแค่นั้นเองคือการระบายความร้อนนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย อินเวอร์เตอร์ทุกตัวข้างในมันร้อนหมดนะครับ เพียงแต่ว่าการระบายความร้อน flow ความร้อนออกได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ข้อบกพร่องมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมัน flow ความร้อนออกมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าไอ้ตรงพัดลมที่มัน blow ออกมาเนี่ยมันร้อน นะครับ ผู้ใช้ก็ก็อาจจะกลัวนะครับ นะครับ อาจจะกลัวเพราะว่ามันมีลมร้อนออกมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องที่ เขา blow ความร้อนออกมาไม่ไม่มากนะฮะ มันก็จะมีความร้อนอยู่ข้างในนะครับ จริงๆแล้วข้างความร้อนมันอยู่ข้างใน แต่เรา blow มันทิ้งนะครับ มันก็เลยทำให้ผู้ใช้อาจจะน่ากลัว เพราะว่าเอามือไปอังแล้วก็เอ้ยมันทำไมร้อนนะฮะ เพราะมันลมร้อนมันออกมานะครับ นะตอนนี้ก็ใช้มาหกเดือนแล้วนะครับ โดยเปิดแอร์นะครับ ทุกวันนะครับ เปิดแอร์ทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ดี ที ยู นะครับ กินกระแสตอนนี้ตอนเปิดเริ่มแรกก็ประมาณสองแอมป์นะครับ แล้วก็ ใช้ไปใช้ไปในตอนกลางวันเนี่ยมันจะกินมากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะกินตามกินไฟตามตามอุณหภูมิภายนอกนะครับ ถ้าตอนเที่ยงๆเนี่ยจะกินประมาณห้าหรือหกแอมป์นะครับ ก็เปิดมาอย่างนี้ทุกวันนะครับหกเดือนนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หกสิบแอมป์เองนะครับ ตัวนี้ ผมใช้แค่หกสิบแอมป์เอง อ่า สี่ สี่สิบแปดโวลต์ อ่า หกสิบแอมป์นะครับ ก็ถึงเวลากลางคืนนะ ตอนเย็นไม่มีไม่มีแดดแล้วเนี่ย อ่า มันก็จะ เปิดได้อีกประมาณสัก สามชั่วโมงนะก็หมดแล้วครับนะฮะ ก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็โอเคครับสี่ทุ่มหมด เพราะว่าแบตเตอรี่แค่หกสิบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ไอตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปจ้าง ที่จีนเขาประกอบมานะครับ ส่วนวงจรอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ copy copy แล้วก็ เขาเรียกพัฒนามันขึ้นจากเดิมของเดิมเขาอะนะ เพื่อว่า ประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นนะครับ ทำระบบระบายความร้อนดีๆนะครับ ตอนนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไอ้จิ้งจกเข้านะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำให้ตะแกรงมันรูมันเล็กลงนะครับ ก็อาจจะกันได้บ้างนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะว่า ยิ่งตะแกรงไอ้ตัวเนี้ยมันรูมันเล็กลงเนี่ย มันจะเข้าได้อีกหรือเปล่าแต่ถ้าทำเล็กมากๆเกินไปก็ระบบโบรระบายความร้อนอาจจะไม่ดีนะครับ ส่วน วงจรอะไรต่างๆนะครับผมก๊อปปี้ไปแล้วนะครับผมก็ทำเป็นชุด kit นะครับ ชุด kit ตัวนี้นะครับ ผมก็ให้เอาไปใช้ทดลองใช้กันก่อนนะครับถามว่ามันถูกกว่า อของจีนหรือเปล่า <laughs> มันไม่ถูกกว่าเพราะว่าถ้าเราทำเองนะครับเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆมาประกอบยังไงก็แพงกว่านะครับผมก็ขายอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ครับ สี่พันห้าร้อย ชุด kit นะครับ เป็น ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์นะครับเฉพาะไฮโวลต์คือส่วนของไฮโวลต์ตัวนี้นะครับไม่มีส่วนของการ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่มี ดี ซี to ดี ซี จาก ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เอามาใช้ไม่ใช่นะครับแล้วข้างบน ข้างในก็ ไม่มีตัว boost boost ไฟเพื่อ boost จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ได้ โวลต์ประมาณสี่ร้อยโวลต์ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือล้นๆนะครับ เอาแค่ส่วนหนึ่งของมันมานะครับก็คือ ต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ให้พอนะครับอย่างน้อยๆต้องมีแปดหรือเก้าแผงนะครับ มันก็จะทำงานได้ดีนะครับ เราเอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมได้นะครับก็จุดบกพร่องของมันก็คือเวลาเอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมเนี่ยไฟฟ้าเข้าสองร้อยยี่สิบนะครับมันออกมามันไม่ได้สองร้อยยี่สิบแล้วครับมันก็จะได้ประมาณสองร้อยโวลต์มันหายไปยี่สิบโวลต์นะครับ ตามธรรมดาของมันนะครับ วิธีแก้ก็ต้องแก้เหมือนของนอกครับก็คือต้องมี ตัวที่จะบูตไฟขึ้นมานะครับจาก เอ ซี สองร้อยยี่สิบนะครับ